สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้ผมมากรีดยางครับทุกคน โชคดีอย่างขนาดนะครับผม มาพ้อเห็ดปวกครับ เห็นแต่หมู่เขาเจ้าได้นะครับ เบิ่งๆ พี่น้อง นี่กำลังจูมเด้พี่น้อง หาเบิ่งเอาเด้อนำสวนยาง มา เขาอยู่จั่งใดนะครับ ผมสิมาเบิ่งให้เบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง เขาเจ้า มันสิอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง มันสิโผล่ดินนิดหน่อยนะครับ วิธีสังเกตเห็ดปวกนะครับทุกคน เห็ดปวกมันสิดอกแข็งๆ นะครับ เป็นดอกสีน้ำตาลนะครับ แหลมๆ แล้วก็มีปุ่มดำๆ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ดอกแข็งๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งๆ ทุกคน มันบ่โผล่ดินนะทุกคน เห็นบ่ครับ นี่กำลังแซ่บนะพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งๆ นี่ทุกคน ป๊าด หมานอีกแล้ว อ้ายเพิ่นมาเก็บนะครับทุกคน กะแต่เพิ่นมาเก็บตั้งแต่ตอนกลางคืน เพิ่นว่าได้กะต่าหนึ่งนะครับ เพิ่นเลาะหมดแล้วนะครับ อันนี้เหลือตาเพิ่นนะครับ <laughs> นี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ พิลึกแท้ดิ นี่แม่นเบิดแต่อันใบไม้ที่มันเงงๆ นี่ทุกคน เอ้า บ่แม่นตัวนี้ บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ไป เข้ามา วิธีสังเกตเห็ดปวกนะครับพี่น้อง นี่ ฮากมันสิยาวแบบนี้นะครับทุกคน นี่ฮาก เพราะว่าส่วนใต้นี่นะครับ มันสิเป็นปวกทุกคน รังปวก มันสิขึ้นจากรังปวกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นดอกเห็ด อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเห็ดปวกนะครับทุกคน ไปทุกคน ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ กรีดยางกับท่านแล้วพี่น้อง เหลืออีกแถวหนึ่งครับ เห็นเห็ดปวกก่อน มาเก็บ มาเก็บนะครับ พี่น้อง คันดอกจูมแบบนี้นะครับทุกคน เฮาก็สิ เห็นบ่ครับ เฮาก็สิเก็บเอา อันนี้นะทุกคน เห็นบ่ เฮาก็สิจิ้มเอานะครับ เพราะว่ามันสิได้กินส่วนรากมันนะครับทุกคน นี่รังปวกเลยทุกคน อยู่ข้างล่างมัน นี่ครับ เฮาต้องเอารากมันมานำทุกคน เพราะว่า นี่ปวกเห็นบ่ครับ ฮังปวก เกิดจากฮังปวกเด้อทุกคน <laughs> แล้วละวะ แล้วละวะ <laughs> พี่น้อง มันมาเอา คันบ่เบิ่งดีๆ บ่เห็นนะครับทุกคน คันบ่สังเกตดีๆ มันบ่เห็น เพราะว่ามันลี้กำลังหาเกิด ถ้าเกิดน้อยหนึ่งก็บานเลยเด้อทุกคน นี่นะครับ วิธีการแกงเห็ดปวกก็บ่ยากนะทุกคนนะ นี่นะทุกคนเห็นบ่ รากยาวของเขากินได้นะครับ ถ้าบ่ได้ฮากมันก็ซ้ำบ่ได้ บ่มีหม่องกินนะทุกคน เพราะว่ามันดอกน้อยนะครับ นี่นะครับทุกคน โอ้ ดอกงามทั้งนั้นเลย กำลังแซ่บพี่น้อง จุ่มๆ ซะนี่พอดีแซ่บ พอดีแซ่บ เดี๋ยวมารับชมนะครับ วิธีการแกงมันสิแกงจั่งใดนะครับ พี่น้องครับ แกงง่ายๆ นะครับ เห็ดปวกแกงง่ายๆ เพิ่นลี้อยู่ทุกคน คันบ่เบิ่งสิบ่เห็นนะครับ นี่ฮังปวกยังอยู่ เห็นบ่ทุกคน ฮังปวกเด้อทุกคน มันจะเป็นก้อนกลมๆ อยู่ข้างล่างนะครับ เกิดจากฮังปวกทุกคน นี่นะครับ หมดแล้ววะพี่น้อง เคลียร์มึงดู ขออนุญาตเคลียร์ มันมีอยู่ในห้องหาบ่เห็นทุกคน อ้อมแอ้มนี่แหละ เห็นบ่ มีบ่ พี่น้อง มันสิอยู่อ้อมแอ้มนี่ มันยังบ่โผล่ดินนะทุกคน มันเลยก็บ่เห็นนะครับ ถ้าเห็นดอกหนึ่งแล้วให้หาโลดนะครับ มันสิกระจายโตกันอยู่นี่แหละ พี่น้องเห็นอีกแล้ว บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นอีหลีเด้ทุกคน เห็นบ่นี่ นี่นะครับ โอ้ พอดีแซ่บเด้ทุกคน แบบนี้ กำลังพอดีงามนะครับ พอดีกินทุกคน ส่ำนี้พอดีกิน หมดแล้วบ่ล่ะ <laughs> หมดแล้วบ่พี่น้อง หามาอีกดู โอ้ ได้แกงหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่แกงหน่อยหนึ่ง อาจสิบ่ได้หลายนะครับ บางท่านได้หลายอีหลีเด้พี่น้อง เต็มกะต่าพุ้นเด้ ผมมาบ่ทันเพิ่นครับ เพิ่นหาก่อนแล้วนะครับ ไปเฮากันกรีดยางต่อแถวหนึ่งก็สิเมือแกงนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็คือเห็ดปวกที่เราเก็บมานะครับพี่น้อง ได้สองแบบนี้นะ เฮาก็สิมาขูดดินออกก่อนนะครับ ก่อนสิไปแช่น้ำนะพี่น้อง เฮาก็มาล้างก่อนนะครับ เฮาก็เอาดินออก วิธีการขูดก็ขูดตีนมันนะ มันเอาให้ได้ขามันนำนะครับ เย้ ดอกสุดท้ายแล้วครับทุกคน ดอกสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับบาดนี้ ดอกสุดท้ายแล้ว ดอกสุดท้ายทุกคน นี่นะครับ เห็ดที่เฮาตัดตีนเรียบร้อย บาดนี้เฮาก็สิไปแช่น้ำเกลือนะครับพี่น้อง เป็นหยังคือแช่น้ำเกลือนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าการแช่น้ำเกลือประมาณ 5 ถึง 10 นาที เพื่อให้ดินที่ติดตามขาตามแข้งเนี่ยหลุดออกง่ายๆ ทุกคน เฮ็ดให้มันบ่แยะนะครับ บ่แยะก็คือการกินมาขี้หินขี้ดินนะทุกคน ล้างให้มันสะอาดเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปแช่น้ำเกลือนะครับบัดนี้ การล้างเห็ดเนาะทุกคนครับผม ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกต่อกันมานะครับทุกคน ให้มาแช่น้ำเกลือนะครับ เพราะว่าน้ำเกลือนี่สิไปละลายดินที่มันเกาะนำใบนะครับ ใบเห็ด หรือว่าตามโคนเห็ดตามรากนะครับผม ให้มันหลุดออกโดยง่ายนะครับทุกคน บ่ว่าเห็ดหยังนะครับ อาจจะเป็นเห็ดแดง เห็ดกอแดง เห็ดละโงก เห็ดเผาะนะครับทุกคน เห็ดคือกันหมดนะครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการล้างเห็ด ผมก็สงสัยนะครับ ทีแรกว่าเป็นหยังนะครับ เพิ่นคือล้างเห็ดได้สะอาดดีนะครับ ผมล้างสามสี่น้ำก็ยังแยะคือเก่าเนาะครับเนาะ หลักการแช่ก็ง่ายๆเนาะครับเนาะทุกคน เฮาก็เอาเกลือเนาะครับมาละลายน้ำนะครับ แล้วก็คนให้เกลือมันละลายเสร็จเรียบร้อย เฮาก็เอาเห็ดลงไปแช่นะครับทุกคน ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีก็พอนะครับผม เพื่อให้ดินเขาได้เปื่อยตกลงไป เฮาก็สิล้างโดยง่ายนะครับ บัดนี้เพียงแค่เฮาลูบๆๆเอานะครับทุกคน ลูบดินตามส่วนใบนะครับ ส่วนเหง้ามันนะครับผม จากนั้นเราก็จะได้เห็ดที่สะอาดพร้อมที่จะแกงแล้วนะครับทุกคน โอ้ ง่ายนิดเดียวนะครับ ส่วนผมนะครับ ผมล้างแบบนี้แล้วผมก็จะล้างน้ำอยู่ที่ 2 ถึง 3 น้ำนะครับ ให้มันสะอาดยิ่งขึ้นนะทุกคนครับผม พอเฮาล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็หาเก็บผักนะครับทุกคน เพื่อที่จะไปใส่ในแกงเห็ดของเฮานะครับ ก็สิมีผักอีตู่นะครับ ภาษาอีสานว่าผักอีตู่นะครับ แต่ว่าภาษาไทยก็แมงลักเนาะพี่น้องเนาะ ยอดแมงลักนะครับ เด็ดไป สองก็พริกนะครับพี่น้อง มักพริกเอาไปตำนะครับ ท่านใดที่มักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ แต่ว่าผมบ่ชอบเผ็ดปานใด ผมก็เก็บเอาสองสามหน่วยนะครับ ไปใส่นะครับ ส่วนผักอันนึงนะครับ เป็นผักเก็บมาจากป่านะครับ จากนั้นนะครับพี่น้อง เฮาก็มาดังไฟนะครับ บาดนี้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าแก๊สหมดนะครับพี่น้อง ก็เลยได้ดังถ่านนะครับ เอา ดังถ่านก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ไฟติดแล้วเฮาก็เอาหม้อมาค้างนะทุกคนนะ อันนี้อย่าใส่น้ำหลายนะพี่น้อง แกงเห็ดนะครับ เพราะว่าน้ำเห็ดมันจะออกมาเพิ่มกับน้ำเฮา มันสิหลาย มันสิบ่นัวนะครับ มันบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาค้างหม้อแล้วนะครับ เฮาก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ บาดนี้
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ปลาร้าทุกคน ปลาร้า
พอน้ำเดือดเนาะครับทุกคน เฮาก็ได้เวลานะครับ เอาเห็ดใส่เนาะพี่น้อง เห็ดปวกที่เฮาล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ เทลงไปนะครับผม เห็ดปวกที่เฮาล้างแล้วก็เทลงไปเลยนะครับทุกคนนะครับ ตามด้วยผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ หรือใบแมงลักของเฮานะครับผม แล้วก็ตามด้วยผักธรรมชาติทุกคน บางคนก็อาจจะเอาผักใบติ้วเนาะทุกคนเนาะ ที่อยู่ตามป่าเนาะ เพราะมันจะมีรสเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าผมใส่ใบไอ้ตังโอ เอ้ย ใบอะไรนะที่เขาเรียกใบโมงนะครับ ที่มันเปรี้ยวๆอยู่นำป่านะครับ พี่น้องไทบ้านเพิ่นสิรู้จักนะครับ มันสิเอายอดมันมา ยอดมันเด็ด เขาเจ้าเด็ดไปนะครับ มันเอาบ่ทันหมู่นะครับ เหลือแต่ใบนะครับ ก็เลยบ่มีปัญหานะครับ ทุกคน ใบอ่อนๆนะครับ เอามาใส่ จากนั้นนะครับ เฮาก็คน คนนิดนึง เฮาก็ปิดฝาหม้อไว้นะทุกคนนะครับ รอประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเนาะครับพี่น้องครับ เฮาสิมาเปิดเบิ่งนะครับผม เวลาผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ไวเหมือนโกหกครับ มาเปิดเบิ่งเลยครับทุกคนครับ บาดนี้ครับ นี่หน้าตาของแกงเห็ดของเฮานะครับพี่น้อง โอ้ น้ำเดือดแบบเป็นตาแซ่บนะพี่น้อง โอ้ น้ำลายไหลยั่วๆ นะครับพี่น้องครับผม บอกเลยนะครับว่าแกงเห็ดปวกนี่หากินได้ยากนะครับทุกคน ถ้าไม่ใช่คนอีสาน ภาคอีสานของเฮานี่ โอ้ หากินยากนะครับ เพราะว่าแถวกรุงเทพฯ มันบ่ค่อยออกนะครับทุกคน เห็ดปวกมันจะมาออกอยู่แถวพวกตามป่ายางป่าอะไรไปนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดนำก้อนปลวกที่อยู่ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยโผล่เป็นเห็ดขึ้นมาให้เฮาได้เก็บนะครับพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ย น้ำลายข่อยไหลพี่น้อง <laughs> โอ้ หิวแล้วล่ะทุกคน เพราะว่ามาแต่ป่ายางนะครับ เพื่อสิเก็บมาแล้วก็โดนอยู่นะครับพี่น้อง โอ้ หิวหิวพี่น้อง เฮาซิมมันก่อนนะครับทุกคน ถ้ามันรสชาติจาง เฮาก็เติมปลาร้าใส่จักหน่อยนะครับผม ถ้ามันพอดีแล้วเฮาก็เอาเลยครับผม ตักเลยนะครับผมครับ หลังจากที่เฮาซิมแล้วนะครับทุกคนครับ มันแซ่บแล้วนะครับทุกคน เฮาก็ตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ บาดนี้ได้เวลาแล้วนะครับทุกคน โอ้ย หิว หิวอย่างหนักนะครับ บ่ไหวแล้วครับทุกคน เฮาก็ตักใส่ถ้วย พร้อมที่จะเสิร์ฟกันแล้วนะครับทุกคน โอ้ อันนี้ลูกชายผมชอบมากเลยนะครับ เห็ดปวกนะครับทุกคน เอานะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน ไป มากินข้าวนำกันเด้อ บาดนี้พี่น้องกินข้าวแซ่บๆ นำกันนะครับผม มาเด้อครับผม มาเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ผมก็ขออนุญาตกินแกงเห็ดปวกก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ากินเสร็จครับนะครับ ผมก็จะได้ไปหยอดยางที่ผมกรีดไว้ที่เหลือนั่นนะครับผม ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนที่ฝนจะมานะครับทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน